พี่น้องครับ ลองจินตนาการตามผมดูสักนิดนะครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนเดินมาบอกเราซึ่งซึ่งหน้าเลยว่า เฮ้ย เราหมายหัวคุณไว้นะ อือหือ คนส่วนใหญ่พอได้ยินแบบนี้แล้วก็คงจะรู้สึกกังวลใจไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีอาการใจเสียกันบ้างแหละ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ แล้วถ้าถ้าคนที่โดนพูดประโยคนี้ใส่ คือคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบความมั่นคงของชายแดนประเทศไทยเราทั้งหมดแล้วครับ เขาคนนั้นจะตอบกลับไปว่ายังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นกับพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สองของเรา และคำตอบของท่าน ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันสะใจคนไทยทั้งประเทศ และมันก็สะท้อนสปิริตของชาติเราได้ดีที่สุดเลยว่า เราไม่เคยยอมให้ใครมาข่มขู่ได้ง่าย ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีอะไรที่มากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยครับ ตามมาฟังกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆเลย ก่อนที่เราจะไปถึงคำตอบเด็ดๆที่ว่าท่านแม่ทัพตอบกลับไปว่าอะไรนั้น เราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าทำไมจู่ๆถึงมีประเด็นเรื่องการหมายหัวนี้เกิดขึ้นมาได้ เรื่องของเรื่องมันก็ต้องย้อนกลับไปที่จุดยืนในการทำงานของท่านแม่ทัพนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดยืนที่ชัดเจนและก็แข็งแกร่งมากๆ นี่คือประเด็นที่หนึ่งครับ คือจุดยืนที่ชัดเจนที่สุดในการปกป้องแผ่นดิน หรือที่ผมขอเรียกว่านโยบาย ลั่น พร้อมตี ไม่เจรจา เมื่อไม่นานมานี้เองครับ ท่านแม่ทัพภาคที่สองได้ไปบรรยายพิเศษ แล้วท่านก็ได้ประกาศจุดยืนนี้เอาไว้อย่างชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำที่สุดเลย ท่านบอกว่า ถ้าผมยังเป็นแม่ทัพอยู่ ใครรุกล้ำเข้ามาในทุกพื้นที่ ผมตีอย่างเดียวไม่มีการเจรจา โอ้โห พี่น้องครับ พอได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆที่พูดออกมาลอยๆนะครับ แต่มันคือการประกาศหลักการปฏิบัติ หรือที่ทหารเขาเรียกว่า doctrine ที่ชัดเจนที่สุดให้ทั้งโลกได้รับรู้เลยว่า เส้นเขตแดนของประเทศไทยคือเส้นตาย ใครก็ตามที่ล้ำเส้นนี้เข้ามาจะถูกตีความเป็นศัตรูทันที และหน้าที่ของทหารไทยก็คือ การทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่ศัตรูเหล่านั้น ให้ออกไปจากแผ่นดินของเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการทำตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญทุกอย่างเลยนะครับ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มันเหมือนกับการขีดเส้นหน้าบ้านของเราให้ชัดๆ เลยครับว่า นี่คือพื้นที่ของเรานะ ห้ามเข้า ถ้าคุณยังดึงดันที่จะเข้ามาในบ้านเราโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณก็คือผู้บุกรุก และเจ้าของบ้านก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะปกป้องทรัพย์สินและคนที่อยู่ในบ้านของตัวเอง การประกาศจุดยืนแบบนี้ มันตัดปัญหาที่อาจจะยืดเยื้อได้เยอะเลยนะครับ เพราะถ้าเริ่มด้วยการเจรจาในขณะที่ยังมีการรุกล้ำอยู่ มันอาจจะกลายเป็นการต่อรองที่ทำให้เราเสียเปรียบได้ แต่การประกาศว่าตีอย่างเดียว มันคือการส่งสารว่าไม่มีอะไรต้องต่อรองบนแผ่นดินของเรา คุณต้องออกไปก่อน แล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากัน มันทรงพลังมากนะครับ ท่านแม่ทัพยังย้ำด้วยนะครับว่า การปฏิบัติการทางทหารที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด เป็นการรบที่เกิดขึ้นในเขตแดนของประเทศไทยเท่านั้น เราไม่ได้ไปรุกรานใครที่ไหนเลย แต่เป็นการปกป้องอธิปไตยของเรา และเราก็สามารถยึดเอาพื้นที่สำคัญสำคัญกลับคืนมาเป็นของเราได้สำเร็จ อย่างเช่นพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างภูมะเขือเป็นต้น นั่นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วครับว่ากองทัพของเราเอาจริง และที่สำคัญก็คือทำได้จริง ๆ ด้วย การที่ผู้นำระดับสูงกล้าออกมาประกาศจุดยืนที่มันแข็งกร้าวและชัดเจนแบบนี้เนี่ยนะครับ มันสำคัญมากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่การพูดกับศัตรูภายนอกอย่างเดียว แต่มันยังเป็นการพูดกับคนในชาติด้วย มันเป็นการพูดกับพวกเราทุกคนด้วยครับ มันทำให้ประชาชนคนไทยที่ทำงานทำการใช้ชีวิตกันอยู่แนวหลังอย่างเราๆเนี่ย รู้สึกได้ทันทีเลยว่า ชายแดนของบ้านเรามีคนเฝ้าอยู่นะ และคนที่เฝ้าบ้านให้เราคนนี้เขาเอาจริง ไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนครับ ความรู้สึกอุ่นใจแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ทีนี้พอท่านแม่ทัพประกาศจุดยืนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ออกไป แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีเสียงสะท้อนกลับมา หรือมีกระแสข่าวบางอย่างที่ถูกปล่อยออกมา เพื่อพยายามจะลดทอนความน่าเชื่อถือ หรือพูดง่ายๆก็คือพยายามจะข่มขวัญกันนั่นแหละครับ และนี่ก็คือที่มาของประเด็นเรื่องการหมายหัวที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในตอนแรกนั่นเองครับ ซึ่งมันจะนำเราไปสู่ประเด็นที่สองที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือสปิริตของนักรบที่ไม่ใช่แค่ในระดับของกองทัพ แต่เป็นสปิริตที่อยู่ในระดับของตัวบุคคลเลยทีเดียว เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คือมีนักข่าวไปเรียนถามท่านแม่ทัพตรงๆเลยว่า ท่านครับ มีกระแสข่าวออกมาว่าทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะหมายหัวท่านเอาไว้เป็นการส่วนตัวนะ คือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีการคิดบัญชีกันเป็นการส่วนตัว หลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้ว พี่น้องครับ นี่คือคำถามที่ตรงมากแล้วก็แรงมากนะครับ มันคือการโยนระเบิดคำถามใส่กลางวงสัมภาษณ์เลยก็ว่าได้ หลายคนอาจจะคิดว่าท่านอาจจะตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ หรืออาจจะตอบแบบทางการทูตว่าไม่กังวล หรือเป็นเรื่องปกติ แต่เปล่าเลยครับคำตอบที่ท่านแม่ทัพให้กลับมาในวันนั้น ผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นตำนานไปอีกนานเลยครับ ท่านตอบกลับไปแทบจะทันทีสวนควันปืนเลยว่า ผมก็หมายหัวเขาเหมือนกัน โอ้โห พี่น้องครับ หยุดตรงนี้กันสักครู่นะครับ แล้วลองซึมซับประโยคนี้ดูดีๆ ผมก็หมายหัวเขาเหมือนกัน คำตอบนี้มันบอกอะไรกับเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ ข้อแรกเลย มันบอกเราว่าผู้นำทัพของเราคนนี้ หัวใจท่านนิ่งมาก ไม่ได้มีความหวั่นไหวหรือหวาดกลัวต่อคำข่มขู่ใดๆเลยแม้แต่น้อย แต่มันลึกซึ้งไปกว่านั้นครับ คำตอบนี้มันไม่ใช่แค่การตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่มันคือการส่งสารกลับไปในระดับของยุทธศาสตร์เลยนะ เป็นการบอกกลับไปว่า ถ้าคุณคิดจะเล่นเกมนอกกติกา คุณอย่าคิดนะว่าผมจะเล่นอยู่ในกติกาอย่างเดียว ถ้าคุณกล้ามา ผมก็กล้าไป มันคือการสะท้อนจิตวิญญาณของนักรบที่แท้จริง ที่พร้อมจะปกป้องเกียรติภูมิของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือเกียรติภูมิของประเทศชาติเอาไว้จนถึงที่สุดครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ มันเหมือนกับมีคนมาท้าต่อยเรา แล้วแทนที่เราจะเดินหนี เรากลับจ้องตากลับไปแล้วบอกว่าเอาสิ เข้ามาเลย นี่คือสิ่งที่มันแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่ไม่ได้เป็นผู้นำแค่ในตำแหน่ง แต่เป็นผู้นำโดยจิตวิญญาณจริงๆ และสิ่งนี้แหละครับที่มันส่งผลโดยตรงไปถึงขวัญและกำลังใจของทหารทุกคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่าน พวกเขาทุกคนเมื่อได้ยินผู้นำของตัวเองพูดแบบนี้ เขาก็จะรู้สึกฮึกเหิมและมั่นใจมากขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ เพราะเขารู้แล้วว่าผู้นำของเขาคนนี้ไม่ได้เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังแล้วออกคำสั่งอย่างเดียว แต่เป็นผู้นำที่พร้อมจะยืนอยู่แถวหน้าสุด และพร้อมจะลุยไปกับพวกเขาเสมอ หัวใจมันก็ได้ใจกันไปเต็มๆเลยครับ มันคือการแสดงให้เห็นว่าศักดิ์ศรีของชาติไทยเรานั้นมันประเมินค่าไม่ได้ และเราก็ไม่เคยยอมให้ใครหน้าไหนมาหยามเกียรติได้ง่ายๆ เช่นกัน ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าแล้วอะไรล่ะ อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้ท่านแม่ทัพหรือทหารของเรา มีความกล้าหาญและมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวได้ถึงขนาดนี้ อะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความแข็งแกร่งทั้งหมดนี้ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือประเด็นที่สามและเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ สิ่งที่ผมขอเรียกว่า เบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ หรือกำลังใจสูงสุดจากสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ ในการบรรยายครั้งเดียวกันนั่นเอง ท่านแม่ทัพภาคที่สองได้เปิดเผยเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าพอพี่น้องคนไทยทุกคนได้ฟังแล้ว จะต้องรู้สึกตื้นตันใจและซาบซึ้งใจอย่างแน่นอนครับ ท่านเล่าว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ทรงห่วงใยและทรงติดตามสถานการณ์ชายแดนอยู่ทุกๆวันเลยนะครับ นี่คือเรื่องที่เราคนไทยที่อยู่แนวหลังอาจจะไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเลยครับ ท่านแม่ทัพเล่าว่า พระองค์ท่านจะทรงติดตามสถานการณ์ทั้งหมดอย่างใกล้ชิด ผ่านทางกองงานส่วนพระองค์ของท่านเอง ท่านบอกว่าสิ่งนี้แหละครับ คือขวัญและกำลังใจที่มันประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับทหารทุกคนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ที่ชายแดนในตอนนั้น มันทำให้การต่อสู้ของพวกเขา มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากนักครับ มันไม่ใช่แค่การรบเพื่อปกป้องพื้นที่ทางกายภาพเท่านั้น แต่มันคือการถวายงานเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยที่เรารัก ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่าน และนี่คือเหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุดครับ ที่ทำให้ทหารทุกคนพร้อมจะสละได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองด้วย ลองนึกภาพตามดูนะครับ ท่ามกลางความตึงเครียดของการเผชิญหน้า เสียงปืนเสียงระเบิด ความเหนื่อยล้าทางกายและจิตใจ แต่ทหารทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ได้ถูกลืม เขากำลังทำหน้าที่เพื่อใคร และมีใครที่คอยเฝ้ามองและเป็นห่วงพวกเขาอยู่จากที่ไกลๆ กำลังใจก้อนนี้มันใหญ่หลวงมหาศาลมากนะครับ มันเป็นเหมือนสายใยแห่งความจงรักภักดีที่มองไม่เห็น แต่กลับเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงหัวใจของนักรบทุกคนให้ยังคงยืนหยัดสู้ต่อไปได้ครับ การที่พวกเราประชาชนได้รับรู้ถึงเรื่องราวเบื้องหลังนี้ มันทำให้เราเข้าใจได้ในทันทีเลยครับว่า ภารกิจการปกป้องอธิปไตยของชาติเรานั้น มันยิ่งใหญ่และมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเห็นผ่านหน้าสื่อหรือในข่าวสารทั่วๆไปมากนักครับ ดังนั้นพอเรานำทั้งสามเรื่องนี้มาประติดประต่อกัน เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทั้งจุดยืนที่แข็งกร้าวและชัดเจนในการปกป้องอธิปไตย ทั้งภาวะผู้นำและสปิริตของนักรบที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร และที่สำคัญที่สุดคือ การมีกำลังใจอันยิ่งใหญ่จากสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้ง สามสิ่งนี้แหละครับ ที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดในการปกป้องบ้านของเรา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะสรุปให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะครับ สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ อีกครั้งก็คือ หนึ่ง. จุดยืนของเรานั้นชัดเจนมาก คือใครล้ำเส้นเข้ามาเมื่อไหร่ เราพร้อมปะทะทันทีเพื่อปกป้องบ้านเรา สอง. ภาวะผู้นำของเรานั้นเด็ดเดี่ยว ไม่เคยกลัวคำข่มขู่ใดๆเลย และพร้อมจะตอบโต้กลับไปซึ่งซึ่งหน้า และ สาม. กำลังใจที่สำคัญที่สุดของทหารทุกคน ก็คือความห่วงใยจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาตินั่นเองครับ คำพูดของท่านแม่ทัพภาคที่ สอง ในครั้งนี้ จึงเป็นมากกว่าแค่การให้สัมภาษณ์กับสื่อธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการตอกย้ำให้คนไทยทั้งชาติได้เกิดความรู้สึกมั่นใจว่าอธิปไตยของพวกเรานั้น มีผู้ที่พร้อมจะปกป้องด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี และมันก็ทำให้เรารู้สึกได้อีกครั้งว่า ประเทศไทยเรานั้นไม่เคยยอมใครในเรื่องของศักดิ์ศรีและผืนแผ่นดินเกิดของเราเลยครับ